กันเลยก็แล้วกันนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่า ทุกท่านมี background บริษัทหมดแล้วหรือยังนะฮะแต่ก็ คร่าวๆคร่าวๆก็คือว่าเราเองเนี่ยมีมีบริษัทลูกอยู่นะครับก็มี T-Park ที่เป็นบริษัทลูกที่ใหญ่ที่สุดนะครับเราถืออยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำทำพวก warehouse logistics park นะครับ TICON เองเราทำโรงงานให้เช่านะครับ แล้วก็มี บริษัทที่ประเทศจีนกับสหรัฐอเมริกานะฮะแต่ซึ่งซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับแล้วเราตั้งอีกบริษัทหนึ่งคือ TICON Management เนี่ยซึ่งปัจจุบันกำลังทำ filing ที่จะเป็น REIT Manager นะครับให้ ในการตั้ง REIT ใหม่ในในปีนี้นะครับก็ตอนนี้ทำ filing อยู่กับกลตนะครับอันนี้ก็เป็นบริษัทที่จะไปบริหาร REIT ต่อไปนะครับแล้วก็มี T-Fund T-Logis กับ T-Growth นะครับซึ่ง T-Fund T-Logis เนี่ยบริหารทางโดยบลจ.บัวหลวง T-Growth เพิ่งตั้งเมื่อปีที่แล้วนะครับเป็น Leasehold Property Fund นะครับก็เพิ่งจริง performance ก็ยังไม่มีอะไรมากก็เพิ่งผ่านไปได้สองเดือนกว่าๆเองนะครับก็วันนี้ก็เลยไม่ได้มาครับก็เอ่อครับ ปัจจุบันเนี่ย ทุนจดทะเบียนเราเก้าร้อยสิบสองล้านนะครับ แล้วก็มี ส่วนผู้ถือหุ้นทั้งหมดเนี่ยประมาณ แปดพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับ มี โทษ ครับก็ มี warrant ที่ยังไม่ exercise ก็เป็น ดับเบิลยู หก นะฮะอันนั้นก็เป็นของ อี เอส โอ พี ของพนักงานนะครับซึ่งซึ่งก็ หมดอายุ ตุลาคมปีนี้เหมือนกัน นะครับนอกนั้นก็ exercise ที่เหลือ warrant ทั้งหมดที่เหลือก็ exercise ไปหมดแล้วนะครับ credit rating ของเราก็ทำมาล่าสุดก็ยังอยู่ที่ A นะครับ stable นะครับ governance rating ก็อยู่ที่สี่ดาว ครับ ปัจจุบันผู้ถือหุ้นจริงๆผู้ถือหุ้นในในกลุ่มใหญ่ๆก็คงไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับโรจนะก็ยังถืออยู่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ City Realty อยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับกรรมการและผู้บริหารก็ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับไทย เอ็น วี ดี อาร์ กับซึ่งจริงๆก็เป็นต่างประเทศนะครับประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี สัดส่วน ต่างประเทศที่ถืออยู่อีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าดูแล้วต่างประเทศก็ถืออยู่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือก็ก็เป็นสถาส่วนใหญ่คงเป็นสถาบันไทยอะไรพวกนั้น ครับอันนี้ก็เป็นกรรมการของเรานะครับก็มีจาก จากผู้แทนผู้ถือหุ้นต่างๆนะครับก็คุณชาลีเป็นประธานกรรมการจาก City Realty แล้วก็มีคุณจิรพงศ์คุณชายซึ่งมาจากโรจนะ นะครับ มิสเตอร์ไวเชงควรกับคุณ กับผมเองก็สู่ในส่วนผู้บริหารแล้วก็มีกรรมการอิสระอีกสามท่านนะครับ ครับก็ในแง่ของเราก็คือ TICON เองเนี่ย product หลักๆก็คือ โรงงานนะครับกับคลังสินค้านะครับให้เช่านะครับในโรงงานเองเราไปซื้อที่ในนิคมอุตสาหกรรมต่างๆปัจจุบันก็มีอยู่ประมาณสิบหกแห่งสิบห้าแห่งนะครับแล้วก็ คลังสินค้าก็ยี่สิบเก้าแห่งนะครับก็ โรงงานเองเนี่ยก็จะเป็นไซส์ อาจจะ โรงงานนี่ไซส์อาจจะเล็กเล็กกว่า warehouse โดยโดยรวมนะฮะโดยภาพรวมถ้าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยไซส์ก็ประมาณ สองพันห้าร้อย ตารางเมตรต่อต่อหลังนะครับแล้วซึ่งซึ่งก็คนเช่าก็จะเป็นพวก supply chain ของบริษัทใหญ่ๆนะครับ ส่วนส่วน warehouse เองเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วก็มีมีตั้งแต่ไซส์เล็กเลยพันหนึ่งถึงอาจจะเป็น สองหมื่น สามหมื่น ตารางเมตรนะครับพวกใหญ่ๆเองส่วนมากก็จะเป็นพวกเอ่อ multinational firm ใหญ่ๆที่ที่เช่า นะครับก็อันนี้ประโยชน์เขาก็คือว่าเขาสามารถ ส่วนมากแล้วเราจะทำเป็นที่เรียกว่า ready build นะฮะก็คือว่า เรามี available อยู่เพื่อเพื่อว่า เขาเองเนี่ยพอมาถึงสมมุติว่าบริษัทญี่ปุ่นจะมา supply ให้ Honda ที่เมืองไทยเนี่ยส่วนมากอยากจะเริ่มกิจการนี่ก็ภายในแค่ สองสาม เดือนนะครับถ้าเขามาสร้างโรงงานเองอะไรเองเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณปีหนึ่ง นะครับอย่างน้อยครับจริงๆแล้วผมว่าในการถ้าเขามาหาที่เองซื้อที่ขอใบอนุญาตก่อสร้างอะไรผมว่าเกินปีด้วยซ้ำไป นะครับแล้วก็ warehouse ก็เหมือนกันส่วนมากเนี่ยพอคนต้องการคลังสินค้าเนี่ยก็มักจะต้องการแบบว่า เอ่อ เลยเวลากำหนดมาแล้วของตอนนี้ไม่รู้จะไปไว้ไหนนะฮะตอนก็ส่วนมากคนต้องการคลังเพราะฉะนั้นการทำ ready build เพื่อว่าเราพร้อมที่ลูกค้าจะให้เช่าเนี่ยก็มีความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยพยายามขยาย ไปหลายๆที่นะครับเพื่อว่าให้มี choice ให้ลูกค้าเลือกนะครับทั้งที่ดินเองด้วยทั้งทั้งตัวอาคารเองด้วยนะครับเราจะมี availability เพื่อเพื่อว่าให้ให้คน ให้เช่าเนี่ยพร้อมที่จะ เช่าเราได้เลยแล้วก็ถ้าเขาจะขยายในอนาคตก็จะมีที่ข้างๆขยายได้นะครับ อันนี้มัน นะฮะลองลองดูนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่รู้มันกลับขึ้นไม่ได้ เหรอ อ๋ออันนี้ประเทศไทยอาจจะเอียงไปหน่อยนะฮะ <laughs> เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าต้องปรับใหม่ฮะพอดี แต่ว่าดูดูใน handout ก็แล้วกันนะฮะเอ่อก็เอ่อถ้าถ้าว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยก็คือว่า เอ่อเราก็มีปัจจุบันเนี่ยเอ่อถ้าถ้าสำหรับโรงงานเองก็มีในที่นิคม อุตสาหกรรมต่างๆนะครับสิบห้าแห่งนะครับก็ตามเนี้ยนะฮะแล้วก็เราก็ในนี้เราโชว์ให้ดูส่วนส่วนใหญ่ sector ที่ขยายอยู่ปัจจุบันก็จะเป็นพวกรถยนต์นะครับรถยนต์เองเนี่ยถ้า Honda เองจะจะเห็นเนี่ยโลโก้ Honda เนี่ยก็จะอยู่ทางเหนือซึ่งซึ่งอยู่ในโรจนะที่อยุธยาปัจจุบัน Honda เองก็จะขยายไปที่ปราจีนบุรีนะครับรถอยู่ในโรจนะปราจีนบุรีซึ่งขณะนี้กำลังสร้างโรงงานอยู่นะครับเท่าที่ผมทราบก็ schedule ก็อาจจะเสร็จประมาณกลางปีหน้า นะครับแล้วก็ โตโยต้าเองเนี่ยก็จะอยู่ในทางด้านภาคตะวันออกนะครับแล้วที่เหลือจะซูซูกิฟอร์ดมาสด้าอะไรก็จะไปทาง Eastern Seaboard นะครับก็เพราะฉะนั้นหลักๆแล้วเนี่ยปัจจุบันการขยายตัวของอุตสาหกรรมรถยนต์ก็ จะไปทางด้านตะวันออกซะมากกว่าแม้กระทั่ง Honda นะฮะก็ก็ไปสร้างทางด้านตะวันออกซึ่งคือปราจีนบุรี ครับ ส่วน ส่วนทางด้าน warehouse เนี่ยเราก็พยายามเพิ่ม location ต่างๆนะครับ เราเองเนี่ยมีใน ตอนที่เราเริ่มเองก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน location ที่ใกล้เคียงกับโรงงานนะครับก็คือเป็นเป็น warehouse สำหรับ พวก ทางด้านอุตสาหกรรมนะครับก็จะมีบางส่วนที่ที่เป็นพวก consumer product อย่างเช่นทางวังน้อยเองเนี่ยก็จะมี Makro Big C อะไรอยู่ทั้งนั้นนะครับซึ่งจะใช้เป็นศูนย์กระจายสินค้านะครับปัจจุบันเนี่ยหลังจากน้ำท่วมเองหลังจากน้ำท่วมมาเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด แล้วเนี่ย นะครับก็ทาง แม้กระทั่งพวก consumer product เองเนี่ยก็เริ่มที่จะเหมือนกับกระจายความเสี่ยงนะครับก็เริ่มและแล้วอีกทั้งทั้งประเทศไทยเองก็มีมีเรื่องการ urbanization มากขึ้นนะครับและทั้ง เอ อี ซี เองก็เลยจะกระจายศูนย์กระจายสินค้าเนี่ย ไปในหลายๆแห่งมากขึ้นนะครับ อย่างอย่างเช่นแมคโครปัจจุบันเนี่ยเราก็ทำให้อีกสองที่นะมีที่ทางตะวันออกที่หนึ่งที่ทางตะวันตกที่หนึ่ง นะครับแล้วก็เอ่อเราไปซื้อที่ทางไปทางขอนแก่นนะครับก็ทางตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะที่ที่เห็นเขียวๆนะฮะ เอ่อ นี่ครับแล้วก็เอ่อแล้วก็สุราษฎร์ธานีทางใต้นะครับก็อันนั้นก็จะเป็นการกระจายสินส่วนใหญ่ก็จะเป็นศูนย์กระจายสินค้านะแต่ทางภูมิภาคนะครับอาจจะ ก็เริ่มใกล้เข้าไปถ้าถ้าทางใต้ก็สามารถส่งของลงไปได้ถึงมาเลเซียนะครับแล้วก็ทางอีสานเองก็ขึ้นไปได้ถึงลาวนะฮะอาจจะออกเอ่อ ครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็ก็ต้องดูอีกอาจจะอีกที่หนึ่งทางทางเหนือนะครับก็มีมีความต้องการทางนั้นด้วยนะครับ อีกทั้งปัจจุบันเองลูกค้าหลายๆรายนะครับก็อยากจะเริ่มมีศูนย์กระจายสินค้าในประเทศเพื่อนบ้านนะครับก็เราก็กำลัง work ด้วยกันอยู่ทั้งในพม่าและเวียดนาม พม่าเองเนี่ย ที่ราคาค่อนข้างแพงมาก นะครับก็ปัจจุบันผมผมยังคิดว่า ยังลำบากอยู่ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราสร้างแล้วให้เช่าเป็น ready build เนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้มนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าอยู่ๆไปแล้วเหมือนเหมือนเวียดนามในอดีตเนี่ยซึ่งที่ราคาแพงในช่วงแรกๆแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วเวียดนามที่ราคาลงมาค่อนข้างจะสมเหตุสมผลมากกว่านะครับก็อันนั้นอันนั้นก็จะ ถ้าถ้าเราซื้อที่ในพม่าปัจจุบันก็อาจจะทำให้มีการขาดทุนราคาที่ได้ในอนาคตแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการเช่าสัญญาระยะยาวแล้วลูกค้า ทำเป็น build to suit อะไรงั้นก็เราก็อาจจะ ทำให้ลูกค้าได้นะครับซึ่งซึ่งปัจจุบันก็มี work อยู่ทั้งสองประเทศนะครับ ครับ